สมรักษ์คำสิงห์นะครับยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืน ด้วยเกียรติของลูกผู้ชายและนักชกเหรียญทองโอลิมปิก ไม่มีทางทำเช่นนั้นอย่างแน่นอน จากการไปอ่านข่าวมานะครับ สมรักษ์คำสิงห์เนี่ยเขาบอกว่ายืนยันว่าไม่มีการข่มขืน ไม่มีเพศสัมพันธ์ มีการแก้ผ้ากอดจูบกันจริงๆ แต่ขอปฏิเสธร่วมหลับนอนด้วยหลังรู้อายุผู้เสียหายเนี่ยอายุ 17 ปี แถมยังบอกอีกด้วยนะครับว่าเซ็นใบหย่ากับภรรยาได้ 2 เดือนกว่าแล้ว คือหลังจากที่สมรักษ์คำสิงห์รู้อายุของผู้เสียหายนะครับว่าอายุ 17 ปีเนี่ยก็ตกใจมากๆเลย จึงไม่ได้ทำอะไรต่อ ก่อนจะนอนหลับอยู่บนเตียงเฉยๆจนกระทั่งถูกถ่ายภาพตอนหลับครับ ส่วนในเรื่องของการฉุดกระชากลากถูขึ้นรถนั้นเนี่ยไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว ยืนยันว่าไม่มีการฉุดกระชากแต่อย่างใด แถมยังบอกอีกด้วยนะครับว่าไม่อยากพูดเยอะเพราะน้องก็ยังเป็นเด็กอยู่ ก็คือเอาเป็นว่าเราต้องติดตามในอนาคตครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นข่าวใหญ่ไปแล้ว เอาเป็นว่าต้องติดตามกันในอนาคตครับว่าคดีนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อ ติดตามกันเอาเองนะครับบาย